เจ็บเจ็บเจ็บพี่
โอ้ยมันเล่นลูกซองเลย
มันเล่นซองอ่ะเดี๋ยวตัดสู้ไม่ได้ผมเป็นฉายามาแล้ว
กลางพี่กลางกลาง
ตาย
ไอ้เหี้ยเละพวกเลยเละ
ลงล่าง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 
ลูกซองก็ลูกซองคือเจอแบบนี้เข้าไป
ร้อยนัดแห่งความบันเทิง
ตัวซ้ายตัวซ้าย
ร้อยนัดแห่งความบันเทิงพี่ร้อยนัดแห่งความบันเทิง
อยู่ใต้บันไดไม่มีใครลงมาให้เชือดเลย
ไม่มีพี่ไม่มีไม่กล้าออกมาไม่กล้าออกมา
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
อยู่ขวาพี่อยู่ขวา
มาแล้วพี่มาแล้ว
อยู่ข้างบนอยู่บนเจ็บเจ็บ เรียบร้อย
อุ้ยออกไปแล้วหนึ่งคน
ออก
ออกไปแล้ว
ออกมาแล้วหนึ่งออกมาแล้วหนึ่ง
ออกไปแล้วหนึ่ง
อุ้ยมันเล่นซองเหรอพี่
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยลูกซองซ้าย
อุ้ย
เดี๋ยวผมเล่นซองดีกว่า
ลูกซองซ้ายเฮ้ยเฮ้ยเขาใจถึง
เดี๋ยวผม
คนคนนี้
เล่นซองให้ดีกว่าเดี๋ยวเล่นซองให้ดีกว่า
เฮ้ยร้อยนัดก่อนกีม
โอ้โหร้อยนัดก่อนจาน
โอ้ยสันใน
เออ เกมยังนำอยู่เลยเกมยังนำอยู่เลย
ซองไหนก็มา
จังหนับจังหนับ
โอ้ยโอ้โห เจอลูกซองเข้าหัวเลย
อ้าวผมลืมเปิดเสียงเกมแม่งเอ้ยกูว่าอยู่ปืนไม่ได้ยินเสียงเลยวะ
โอ้โห
เละอะฝั่งนู้นบอกเลยว่าเละ
โอ้ยจานยิงอย่างนี้ใครคือใครใครก็ท้อ
<laughs>
หลบซ้ายก็ตายหลบขวาก็ไม่รอดโอ้โหคนมาเต็มเลย
เฮ้ยลูกซองมาจาน
เออพี่
โอ้ยก้ามันเออเออเออ
ลูกซองมาลูกซองมา
เราร้อยนัดเลยเราร้อยนัดการเลย
ไม่ไม่สองเอาให้มันแซงก่อนให้สองเอาให้มันแซงก่อน
เออ
หลังหลังรอยนัดเริ่มท้อแค่
<laughs>
เสียงร้องอู้อ้าอู้อ้า
โอ้โห
โอ้โหนี่ก็สับคน
โอ้โห ยิงค้างเลยกดค้าง ไม่เน้นคิวครับเน้นหา
กดแล้ว
โดดซ้ายจานโดดซ้าย
โอ้โห แม่งเอาซองมายิงตูมหายเลย
แม่งเสียงดังอู้อู้อู้
กระสุนมันต้องใส่กระสุนมันต้องใส่อ่ะ
มีเสียงคางลั่นห้องเลยวะเนี่ย
ระเบียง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 ขวา
ผมดักประตูซ้ายอยู่ผมดักประตูซ้ายอยู่
อุ้ยลูกซองอยู่ข้างหลังเยี่ยบันไดหลัง
พี่ลูกซองข้างหลังบันไดหลังพี่บันไดหลัง
หลังอะหลังหลัง
โอ้ยโอ้โห
ไปพี่ตาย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 
เริ่มแล้วไอ้เหี้ยเริ่ม
ล่างตายล่างตายล่างซ้ายตาย
ล่างลูกสองขึ้นพี่ลูกสองขึ้นลูกสองขึ้น
เริ่ม
ขึ้นบ้านแล้วขึ้นบ้านแล้ว
ลูกสองตายลูกสองตายสองตาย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 
โอ้โห
เฮียเสียงปืนกลลั่นห้องเลยเดี๋ยวนี้
ไงเราเล่นเราเลยเข้ามาเยอะแล้ว แต่ก็นำอยู่
โอ้ยจานดูดินี่ขนาดเราเล่น100 นัดกันแล้วนี่
ถ้าเราได้ไปปวดห้องอื่นจะขนาดไหนวะ
เดียวเดียว
เพื่อนก็จะหาว่าเกรียนเปล่าวะ
สวัสดีครับ ไม่ใช่เป็นเรา
<laughs>
โอ้ไม่ตาย ต้องใส่อ่าหน้ากากอะพี่ถึงจะตายผมว่าใส่บีไม่ค่อยช่วยอะไร
ใช่
เอ้ยฝั่งนั้นเขาเอาด้วย
เอาไปฝั่งด้วยพี่ฝั่งเราด้วยฝั่งเราด้วย
ด้วย
ฝั่งนู้นก็เอาอ่ะฝั่งนู้นก็เอาอ่ะ
ออกมาออกมา ออกมา เคยกล้าออกมา
อุ้ยลึกเลยนะ
ไอ้เหี้ยยิงกดแม่งเลยแบบเนี้ยใครกล้าออกมา
เออจานยิงกบเลย
โต้งดูบอลเปล่า นะฮะดูบอล
หืม
โอ้
ยังจานไม่ถึงไม่ใช่เหรอ
เอาใครกล้าออกมา
เดี๋ยว
ใครกล้าออก
จบเกม
นาทีพี่
มา เหี้ยโอ้โหเละ
เล่นไปขี้เลย เล่นไปโจ๊ก
ไม่เคยเจอแล้วสิไม่เคยเจอแล้วสิ
ไม่กล้าเปิดเสียงดังเลยอะ
คือมันคือมันต้องแง้มออกมายิงอ่ะฝั่งนู้น
มันอยู่สงครามไง
ไอ้เหี้ย
นี่เน้นหากอะ
โอ้โหเดี๋ยวดูร้อยนัด โอ้โห เหี้ย
โคตรโหดเลย
เอ้ยออกห้องเลยออก
โอ้ เอาหมด
เลย
ห้องเลย
ออกหมดเลยเท่
เออ
เราดูบอลจะได้เกมเป็นแจ็คบอลกว่าจะมาอีก6 นาทีพี่
อะไรนะ
อีกเกมพี่ บอลกว่าจะมาอีก6
อ๋อ
นาทีพี่
อ๋อ
เออ
ต้องพิมพ์เลย
อุ้ย
อ่า
ขอตึงตึงขอตึงตึง
เอ้ยกดเลยจานกดเลย เข้ามาเต็มห้องแล้ว
เอ้ยไป ฝั่งเราเนี่ยปิดช่องแล้วฝั่งเราปิดช่องแล้ว
เราอยู่กันแค่หกคนพอเราอยู่กันแค่หกคนพอพี่เชื่อผมดิ
เออเราเลยฝั่ง
ปิดห้องเลยปิดช่องปิดช่องปิดช่อง
ด้วย
<laughs> ออกก่อนพอ
เออกดนี่กดเลยกดเลยเดี๋ยวพี่มันเออ
คนอื่นมันจะเข้าไหมเนี่ย
นั่นเลยเจอแลมโบ้โอ้โหอังสุมารินมึงตาย
ได้ขับครับ
มึงตาย อุ้ยอุ้ยกูจะตาย
เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวพี่ว่าแม่งต้องมีลงอ่ะ
มาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้วจานเจมาด้วยจานเจมาด้วย
โอ้โห เย็ดเค เข้ามาแล้วว่ะ
เฮ้ยเข้ามาว่ะโอ้โหพี่ แอคแท็กออนเราก็มา
เฮ้ยพี่ลูกซองหัวนะ
เอื้อไอ้เหี้ยแตกรัวๆฝั่งเนี้ย
ของมัน
ห้ามกระสุนหมดเด็ดขาดอันตรายกระสุนหมด
เริ่มน่ากลัวแล้ว เหี้ยเริ่มเละแล้วตอนนี้
ไม่ไหวบอกไหวพี่ไม่ไหวบอกไหว
เฮ้ยเกมที่เรายังชนะมาแล้วอะ
สู้เขาเรายังหนุ่มพี่
โอ้เจอคมคมก็ไปแล้วเรียบร้อยเหี้ยเริ่มตอแตแล้ว
อุ้ย ลูกซองดีกว่าพี่ลูกซองดีกว่า ลูกซอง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 
เฮ้ยร้อยนั้นเนี่ยไม่เก็บเลย ไม่ ไม่
โอ้โห
477ก็โหดไป
จัดเลยจ้าจัดเลย
อยู่เบื้องล่างกิ๊บค้างยิงกลายไปตามตัว โหลดเกมนี้วันดีบอลมา พี่หนุ่มจะไปหลายเกมนะแต่ที่รู้พี่หนุ่มจะไปหลายเกม
โอ้โห <laughs> ติดลูกอีกแล้วเจอลัมโบ้เข้าไป
เจอแล้วแม่งบัน
โอ้โห ขมเว้ยขมเว้ย
เฮ้ยแต่ตอนเราแพ้อยู่แต่ตอนเราแพ้เยอะ
สองทันนะพี่สองทันนะ
เออต้องเล่นดีๆต้องเล่นดี
แนวท้องนี่
อืม
นี่ใส่เบตับเลยไม่รู้พี่ต้นเฮ้ยแค่ตับไปอ่ะ
เลยพี่บ้านขึ้นโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยคมคมคมพี่คมฝั่งนู้นคม
ผมจริงพี่ฝั่งนู้นของนู้นคมจัดอ่ะ หนึ่งดาวยิง18อ่ะผมจริง
โอ้โหคมมากเลยเว้ย <coughs> กับยู18เนี่ย
โอ้ลูกซองมาเต็มไหมพี่ เราไหวปะเนี่ยเราเล่นซองเปล่า
อ่าอยู่ใกล้อยู่
ได้อยู่แจ้ โอ้โหไม่ตายว่ะ
โอ้เจ็บจัด
ๆนี่เป็นไงเจอหนักๆเลยนี่
แต่ถือว่าตึงมือใช้ได้นิดนึง
เฮ้ยแต่สกอร์เรายัง
เอามา
โอ้โห
อมตะนานจังเลยอ่ะ
ตัววิกอาจารย์
ตาเจ็ดแล้วผมอ่ะ
เฮ้ยบ้านขึ้นบ้านขึ้นอาจารย์
โอ้โหยิงไม่ทัน
โอ้หน้ากากหลุด
P7
ขึ้นบ้านแล้วพี่
เราไม่เน้นฮาไงพี่เราเน้นเอ้ยเราไม่เน้นเครียดเราเน้นฮา
เริ่มไม่ฮาแล้วหลัง
เออ
<laughs>
เริ่มไม่หาแล้วเจ้
ตึงไงตึงไงฝั่งนู้นมีแต่ตึงๆไงพี่
<laughs>
ไม่รู้ด้วย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหล่างขวาเยอะจัด
โอ้ย ล่วงกันเลยทีเดียว
คมจริงพี่ฝั่งเขาอ่ะ ยู18อะคมจริงนะ
คมคมคมจานคม
โอ้โห
<laughs> ขึ้นบันขึ้นบันไดมาจะตายอย่างเดียวอ่ะ
แต่ศพยังหลบได้ศพยังสูง
โอ้มีพวกประกัน
โอ้โห
ยิงกาดได้เลยกระสุนเยอะ <laughs> เฮ้ยพี่ซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายขึ้น
ซ้ายขึ้นเจ็บหนักแล้วซ้ายเจ็บหนักแล้วสองตัว
ไปใส่ ลั่นสีด้วยโอ้โหยิงมันจัดอะ
เราจะตามทันแล้วเราจะตามทันแล้ว
บ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นพี่บ้านขึ้นบ้านขึ้นโดดลงแล้วโดดลงแล้ว
เจ็บพี่เจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บ
พี่แจ็คแบกจัด
อุ้ยอุ้ย
โอ้ฝั่งนู้นแม่งแคมป์แล้วว่ะฝั่งนู้นเริ่มแคมป์แล้วว่ะ
เฮ้ยโอ้
ฝั่งเราแม่งต้องบุกแล้วว่ะ
โอ้
เขาเริ่มแคมป์แล้วว่ะ
โห
เฮ้ย10ตัวเอง10ตัวเอง
อื้อหือลูกซอง
ไม่ทันแล้ว
โอ้ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน <laughs>
<laughs>
หืมติดลบจัดอะผมตอนเนี้ย13ตัวติดลบอะ
โอ้โห
โอ้เจอลูกซองว่ะ
เอ้ยไอตัวอ้วนนั้นมันเอากับเราด้วย <laughs> มันเล่น100 นัดด้วย อ้วนไหนวะเมื่อกี้100 นัดก็มีอยู่ฝั่งนั้นนะ
โอ้ยเรียบร้อยแพ้
โอ้โห
<laughs>
<laughs>
ขำขำ